ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทา พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมธโร เสนอตอนที่10เรื่อง พรรษาที่1ปีพุทธศักราช 2470 และหลงเสียงนาง คนที่ไม่มีทาน ศีลภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนยากจน วาทธรรม ท่านพ่อลีธรรมธโร วัดป่าคลองกุ้งจันทบุรี 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2498 ในปีพุทธศักราช 2470 ท่านพ่อลีธรรมธโร ได้เที่ยววิเวกธุดงค์ติดตามพระอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์มหาปิ่น ไปในสถานที่ต่างๆ ท่านพระอาจารย์ทั้งสองเที่ยวเทศนา อบรมศีลธรรม แก่ประชาชนตามคำนิมนต์ของพระยาตรังเจ้าเมืองอุบลราชธานี เมื่อจวนเข้าพรรษา จึงไปพักจำพรรษาอยู่เสนาสนะป่าช้าบ้านหัวงัว ตำบลกำแมดอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร แต่แล้วสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน เจ้าคณะมณฑลได้มีจดหมายเรียกตัวพระอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์มหาปิ่นกลับจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนท่านได้อยู่จำพรรษาในตำบลนั้น ร่วมกับพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์สามอจินจโนและสามเณร ท่านพ่อลีธรรมธโรได้เล่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นไว้ว่า ในพรรษานั้นได้ภาคเพียรพยายามทำสมาธิอย่างเข้มแข็งบางคราวก็นึกน้อยใจอยู่บ้างเพราะพระอาจารย์ใหญ่หนีกันไปหมดเหลือแต่พวกเราซึ่งเป็นพระที่มีอายุพรรษาน้อย บางครั้งเห็นว่า ชีวิต ในสมณเพศนั้น ใช่ว่าจะอยู่อย่างสุขสบายไปวันๆเอาแต่กินข้าวปลาอาหารของชาวบ้าน แล้วนั่งนั่งนอนนอนแต่อย่างเดียว ชีวิตของพระต้องดำเนินไปตามข้อวัดและพระวินัย โดยเฉพาะพระป่ากรรมฐานต้องฝึกจิตเคร่งครัดจึงสามารถดำเนินอยู่ในบริสุทธิ์ศีลและถูกต้องตามพระธรรมวินัยนั้นได้ ในคราวนั้นจิตหวนกลับมาสู่กระแสทางโลก จนบางขณะก็นึกอยากจะลาสึก แต่หากมีเหตุบังเอิญให้สำนึกรู้ตัวอยู่ตลอดเสมอ เช่นวันหนึ่ง เวลา 5 โมงเย็น ขณะกำลังเดินจงกรม จิตกำลังกวัดแกว่งไปมาในทางโลก มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาข้างๆวัด เธอได้ร้องรำเป็นเพลงภาษาอีสาน เสียงหวานไพเราะจับใจ ชวนให้หลงไหลใฝ่ฝัน เราได้ยืนหยุดฟัง จิตใจเกิดความปฏิพัทธ์ในเสียงของหญิงคนนั้น ใจความแห่งเสียงเพลงโดยย่อนั้นมีความว่า ไผผู้ผ้าโล่ลนโล่ผ้ามักมากโลภลื่นล้นเมื่อนาบดีไผยะขันอาสาเลียงแนวสนี่หูพางมันนักเขี้ยวบ่เศร้าพ้องเท่ากระดูกกองหันแล้ว ไผสิลิงเห็นใส่หัวใจค้นใหญ่เรื่องที่ฝังเจ็บไว้ในหันหมื่นดวงบ่ฮู้ไผสิเลี้ยวเห็นใส่ตับไตนกขี้ที มันห้องห้องพึบพึ่งใจเลี้ยวใส่กระปูบ่ฮู้ อันนี้เป็นภาษาอีสาน ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะได้ความว่า คนที่โง่เขลา ย่อมเป็นผู้โลภมากมักได้ คนที่โลภมากมักได้อย่างนี้มีแต่จะสร้างกรรมที่ไม่ดีไปข้างหน้า ใครที่ขันอาสาเลี้ยงผู้หญิงขายตัวหน้าตาดี แต่จิตใจวอกแวกเหมือนลิง หญิงประเภทนี้ไม่เพียงพอในกามทั้งหลาย จวบจนกระทั่งตายเหลือแต่กองกระดูก ใครจะไปรู้ว่าจิตใจคนใหญ่คนโตหรือหัวใจพระวันๆเขาคิดอะไรกันบ้าง บางทีในหัวใจเหล่านี้อาจจะเจ็บหัวใจที่รักที่ชังเป็นหมื่นๆดวงเอาไว้ นกขี้ถี่เป็นนกประเภทหนึ่งที่ร้องเรียกเสียงดังเพราะพริ้งแต่ในขณะที่มันร้องเสียงหวานอยู่บนยอดไม้สูง เหมือนไม่สนใจอะไรนั้น ใจของมันมองหาเหยื่อคือตัวปูอยู่ตลอดเวลา ใจไม่ซื่อปากอย่างใจอย่างถ้าจะเทียบก็เหมือนพระภาวนาพุทโธพุทโธอันเป็นของสูงแต่จิตใจนั้นใฝ่ฝันแต่ทางโลก หรืออีกอย่างหนึ่งพระสวดมนต์ไหว้พระเสียงดังกึกก้องปากก็สวดมนต์บรรยายความดีแต่จิตใจนั้นนึกหาแต่สิ่งที่เป็นกิเลสในทางโลกเมื่อท่านพ่อลีธรรมทโรได้พิจารณาถึงบทธรรมที่เป็นภาษาอีสานเป็นบทเพลงน้อมบทเพลงมาเป็นบทธรรม จากนั้นท่านก็ได้จำเพลงบทนี้มาบริกรรมภาวนาเป็นนิจ หญิงนั้นเธอคงร้องเจาะจงว่าเราคือ เราเป็นพระกำลังสร้างคุณงามความดีอยู่แต่ใจมันแสไปในอารมณ์ของโลก ได้ฟังกวีอีสานคราวนั้นก็ให้นึกละอายแก่ใจตนเองอยู่เรื่อยมาคิดว่า เราควรทำใจของเราให้สมกับเพศของสมณะ ต่อมาเรื่องเหล่านี้ได้กลายมาเป็นอรรถเป็นธรรมไปเสียหมด ในขณะที่เราพักจำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้ได้ทำไว้ในใจเสมอว่า เราจะปฏิบัติให้อยู่เหนือพระเพื่อนทุกองค์เช่นเพื่อนฉันข้าวได้10 คำ เราจะต้องฉันเพียง8 คำเพื่อนทำสมาธิได้3 ชั่วโมง เราจะต้องนั่งสมาธิได้ถึง5 ชั่วโมงเพื่อนเดินจงกรมได้1 ชั่วโมงเราจะต้องเดินได้ถึง2 ชั่วโมง และเราก็ทำได้อย่างนึกสิ่งนี้เป็นความลับเฉพาะตนคนเดียวไม่บอกใคร ยังมีเรื่องอื่นๆอยู่อีกมากล้วนเป็นคติเตือนใจในประสบการณ์ครั้งนั้นเช่นครั้งหนึ่ง ในเวลากลางคืนเดือนหงายได้ตกลงกับเพื่อนพระว่าพวกเราจะเดินจงกรมอดนอนทำสมาธิแข่งกัน เวลาผมเดินจงกรมให้ท่านนั่งสมาธิเวลาผมนั่งสมาธิให้ท่านเดินจงกรม ทดสอบว่าใครจะอดทนได้นานกว่ากัน ถึงวาระที่เราเดินจงกรมท่านองค์นั้นก็ไปนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิใกล้ทางจงกรม สักครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงดังโครมครามจึงเปิดประตูชะโงกหน้าเข้าไปดูเห็นเพื่อนองค์นั้นนอนหงายขาชี้ฟ้าอยู่สังเกตการว่าท่านคงนั่งขัดสมาธิเพชรและเกิดง่วงนอนจัด จึงหงายหลังพับหลับไป เราเองก็ง่วงเต็มทีแต่ต้องอดทนให้ชนะเพื่อนให้ได้ เมื่อเห็นอาการของเพื่อนเป็นอย่างนี้แล้วก็นึกละอายในใจว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้บ้างก็คงแย่แต่ก็ดีใจว่าเราชนะเขาได้ และก็ได้คติเตือนใจในเรื่องนี้ว่าคนที่ทำอะไรไม่จริงต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ การประกอบความภาคเพียรของเราในครั้งนั้นผลที่เกิดทางจิตใจ ทำให้คลายความสงสัยลังเลต่างๆใจ ก็เข้าถึงอารมณ์เป็นหนึ่งจิตเป็นปกติจิต ตั้งอยู่ด้วยอำนาจแห่งสติมีความหนักแน่นไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหว รสชาติแห่งศีลคือความเย็นใจเกิดวิเวกจิต เมื่อจิตอิสระเกิดขึ้นมีในตนอย่างนี้ศีลก็เป็นศีลที่ยิ่งเป็นศีลที่ก้าวไปสู่ประตูแห่งมรรคผลนิพพาน กล่าวโดยสรุปมีอยู่สองอย่างคือ 1. โลกียศีล อันเป็นไปเนื่องด้วยโลก ตั้งอยู่ในศีลธรรมขั้นธรรมดามนุษย์ แต่ยังไม่สามารถปฏิบัติตนเข้าถึงโลกุตระได้ ยังไม่สามารถตัดสังโยชน์เครื่องประกอบใจไว้ในกระแสของโลกทั้งมวล 2. โลกุตระศีล ถือศีลที่เที่ยงแท้แน่นอนเข้าถึงจิตถึงใจได้รสซึมซาบเกิดขึ้นจากการปฏิบัติสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถะเป็นตัวเหตุ วิปัสสนาเป็นตัวผลค้นเห็นความจริงของธาตุขันธ์อายตนะรู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ตามสมควรแห่งองค์อริยมรรครู้แจ้งประจักษ์ชัดในใจละสังโยชน์ได้3คือ 1. สักกายทิฏฐิความเห็นที่ว่ากายมีในตนกายเป็นของของตนนั้นดับไป 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในธรรมที่แท้จริงที่แท้ที่ไม่จริงไม่แท้ และเห็นด้วยอำนาจแห่งสัมมาทิฏฐิ รู้ได้ว่าธรรมอันเป็นส่วนที่จะตรัสรู้มีอยู่ทุกสมัย ธรรมที่จริง ที่จะให้รู้ก็มีอยู่สำเร็จได้ด้วยอำนาจข้อปฏิบัติแห่งตนที่ทำอยู่นี้ความรู้แจ้งเห็นจริงหมดสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ 3. ศีลพัตตปรามาสไม่ลูบคลำในลัทธิศีลธรรม ไม่ติดอยู่เสมอเพียงมารยาทและกิริยาเพราะความดีความชั่วสำเร็จแล้วด้วยใจ ฉะนั้นจึงจัดว่าเป็นส่วนโลกุตรศีลเป็นขั้นแรกของพระนิพพาน ถึงแม้ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดก็ยังเป็นคนพิเศษอยู่ผิดจากมนุษย์ธรรมดา ใครปฏิบัติได้เช่นนั้นนับว่าเป็นผู้มีโชคลาภมีทรัพย์อันแน่นอนเปรียบเหมือนแท่งทองย่อมใช้ประโยชน์ได้ทั่วโลก ไม่เหมือนธนบัตรหรือเงินตราซึ่งมีขอบเขตจำกัดที่จะต้องใช้ภายในประเทศนั้นๆส่วนทองใช้ได้ทั่วทุกสถานเพราะเป็นทรัพย์พิเศษก้อนหนึ่งของมนุษย์ข้อนี้ฉันใด ใจที่เป็นศีลเป็นธรรมย่อมใช้ได้ในโลกนี้และโลกอื่นจึงจัดว่าเป็นผู้ได้อริยทรัพย์อันประเสริฐของนักปฏิบัติในทางศาสนา ท่านพ่อลีธรรมทโรได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า เมื่อออกพรรษาที่เสนาสนะป่าช้าบ้านหัวงัวแล้วเพื่อนสัตมิกทั้งหลายต่างองค์ก็ต่างแยกย้ายกันไปอยู่ตามป่าช้าโดยลำพัง เราเองทำจิตทำสมาธิได้ดีมากจิตสงบอย่างละเอียดประณีตมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในใจอย่างหนึ่งซึ่งไม่เคยปรากฏมาแต่กาลไหนๆคือ เมื่อจิตสงบแล้วมีความรู้พิเศษผุดขึ้นมามากมาย ภาษาบาลีซึ่งไม่เคยเรียนก็สามารถแปลได้ บทสวดมนต์ทำวัดบทสวด7ตำนาน พระอภิธรรม7คัมภีร์ก็สามารถแปลได้เกือบทั้งหมด จิตมีความรู้แตกฉานขึ้นในเรื่องธรรม อยากรู้อะไร ทำใจนิ่งๆก็สามารถรู้ได้ โดยไม่ต้องใช้ความนึกคิดเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างมากมาย เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังนี้จึงได้นำความไปเล่าให้พระอาจารย์กงมาฟังท่านก็ชี้แจงว่า พระพุทธเจ้าของเรา ก็ไม่ได้เรียนรู้มาก่อนถึงเรื่องการเรียนหรือการเทศพระองค์ท่าน ได้ปฏิบัติรู้ในใจก่อนแล้วจึงได้บัญญัติไว้เป็นปริยัติธรรมฉะนั้นการรู้ของเราเป็นการไม่ผิด เมื่อได้ทราบดังนี้จิตก็ยิ่งอิ่มเอิบปลื้มใจเป็นที่สุด หลังจากออกพรรษาแล้ว ได้รู้ธรรมะก็นึกอยากจะไปโปรดโยมพ่อบ้าง จึงออกเดินธุดงค์ผ่านไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเรียกว่าบ้านโนนแดง ไปพักอยู่ใกล้ศาลเจ้าดอนปูตา พักอยู่คนเดียวในป่านั้น ญาติในหมู่บ้านทราบเรื่องจึงได้ส่งข่าวไปถึงโยมพ่อ รุ่งเช้าโยมพ่อ รีบเดินทางมาหา พอเห็นเราเข้าเท่านั้น ท่านแสดงอาการดีใจเป็นอย่างมากด้วยความรักที่ท่านมีต่อเราท่านจึงรีบให้คนไปฆ่าไก่2 ตัว ทำภัตตาหารมาถวาย เราเสียใจเหลือเกินที่ไม่ได้ฉันให้ท่านสักคำเพราะถือว่าเป็นอุทิศมังสะคือเนื้อสัตว์ที่เขาฆ่าเจาะจงเพื่อถวายพระภิกษุพระพุทธเจ้าท่านห้าม ไม่ให้พระภิกษุฉันหากภิกษุใดฉันทั้งได้เห็นได้ยินหรือสงสัยว่าเขาฆ่ามาเพื่อถวายตนต้องอาบัติทุกกฎ โยมพ่อจึงต้องนั่งก้มหน้ากินคนเดียว เราได้กล่าวสอนโยมพ่อและญาติพี่น้องในครั้งนั้นว่า พระพุทธเจ้าทรงห้าม ไม่ให้ฆ่ากินซึ่งสัตว์สองชนิดคือสัตว์ใหญ่ที่มีคุณอย่างหนึ่งได้แก่ช้างม้าวัวควายเป็นต้น เราเบียดเบียนใช้งานเขาแล้วก็ยังไม่พอยังจะกินเลือดกินเนื้อของเขาอีกเป็นการไม่บังควร อีกอย่างหนึ่งสัตว์ที่แปลกประหลาดเช่นช้างเผือกโคเผือกกาเผือกเป็นต้น เพราะสัตว์เหล่านี้อาจเป็นพระหรือผู้มีบุญ แต่ยังมีบาปกรรมอยู่มาเกิดอีกก็ได้พรุ่งนี้ให้พวกเราพากันทำบุญตักบาตรพระแต่อาตมาขอเตือนญาติโยมอย่างหนึ่งว่าไม่ให้ใครฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาทำบุญเป็นอันขาดใครมีผักหญ้าปลาเค็มอะไรก็ให้ทำมาตามเท่าที่มีก็พอ หลังจากเสร็จเรื่องภัตกิจแล้วโยมบิดานิมนต์ให้มาพักอยู่ที่ป่าช้าบ้านเกิดซึ่งเป็นป่าช้าที่มีผีดุ ตามความเชื่อของชาวบ้านแต่เราก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไรคงพักอยู่เป็นเวลานานหลายวัน ระหว่างที่พักอยู่ป่าช้าอันแสนน่ากลัวแห่งนั้นมีญาติโยมจากที่ต่างๆที่ทราบกิตติศัพท์จึงพากันเดินทางมาฟังเทศน์ เราพยายามชี้แนะให้พวกเขาเลิกการเชื่อถือผิดๆในประเพณีเซ่นสรวงอันไร้เหตุผลเช่นบูชาพวกผีปอบผีกระสือผีไท้ผีแถนตลอดจนผีปู่ตาในดงเนินบ้านเก่าและในที่พักให้พวกเขาหันหน้ามายึดมั่นในพระรัตนตรัย ไม่ไปเซ่นสรวงบูชาพวกผีเหล่านั้นอีก อีกทั้งยังได้สวดมนต์แผ่เมตตาขจัดปัดเป่าเอาคุณพระเข้าช่วยเป็นกำลังใจให้แก่ชาวบ้านทั้งหลาย นอกจากนั้น เรายังได้บอกประกาศแก่พวกผีว่าถ้าผีมีจริงต้องเป็นผู้ไม่กินของเซ่นอย่างนี้ให้รับส่วนบุญส่วนกุศลดีกว่ามิฉะนั้นจะต้องบังคับให้หนีโดยเด็ดขาดต้องใช้อำนาจทางธรรมเข้าช่วย สุดท้าย เราก็พาชาวบ้านเผาศาลปี่ปู่ตาจนเกลี้ยงสอนให้พวกเขาเลิกละการเชื่อถือผิดๆมนต์กลที่เป็นเดรัจฉานวิชาต่างๆวันๆมีแต่กลุ่มควันเผาเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆซึ่งมีอยู่เกลื่อนกลาดดาดดื่น ทำเอาชาวบ้านบางคนถึงกับเสียขวัญขวัญกระเจิงทั้งคนทั้งผีกลัวว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ตน เราจึงได้เขียนบทแผ่เมตตาแจกจ่ายให้ทุกคน แล้วให้ท่องจำติดบ้านไว้บูชา รับรองว่าจะไม่เป็นอะไร จากนั้นมาชาวบ้านทั้งหลายก็อยู่กันอย่างสงบสุขร่มเย็นโดยไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น ป่าดงดอนปู่ตาที่ว่ามีผีดุนั้นก็ได้กลายเป็นเรือกสวนไร่นาไปเป็นชุมชนหมู่บ้านไปหมดแล้ว การที่เรานำพาพี่น้องละการเชื่อถือในสิ่งที่ผิดมาตั้งแต่โบราณนั้นเป็นข่าวที่อื้อฉาวโด่งดังไปโดยทั่วเมืองอุบล จึงเกิดมีคนอิจฉาริษยาพยายามหาวิธีขับไล่ใส่ร้ายโดยวิธีการสกปรกต่างๆเช่นมีพระบางรูปไปฟ้องนายอำเภอด้วยกล่าวหาว่าเราเป็นพระจรจัด ถึงเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรก็ตามเราก็ไม่หวั่นไหวกลัวในทางโลกธรรมเหล่านั้นเพราะถือว่าการที่เรามาอยู่ณที่แห่งนี้ไม่ได้มาสร้างความชั่วแต่มาทำความดี มาอบรมชาวบ้านให้เกิดปัญญาหูตาสว่างในทางธรรม วันหนึ่ง ท่านนายอำเภอได้ออกมาตรวจราชการ และได้พักค้างคืนอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วย ท่านนายอำเภอได้สอดส่องพฤติกรรมความประพฤติของเราท่านได้กล่าวว่า พระที่กล้าสามารถอบรมสั่งสอนญาติโยมให้เข้าใจพระธรรมอย่างนี้หาได้ยากจึงขอนิมนต์ให้เราอยู่ตามสบาย ผลที่สุดทางอำเภอก็เห็นความดีความงามที่เราหมั่นเพียรทำ และเลื่อมใสศรัทธาตามไปด้วย ตั้งแต่บัดนั้นมา เราได้พักอยู่ในหมู่บ้านนั้นอย่างสงบไม่มีเรื่องอะไรกวนใจให้เสียอารมณ์ธรรมการต่อมาอีกระยะหนึ่ง เห็นสมควรเจเวลาของพระธุดงค์ซึ่งจะต้องท่องธุดงค์เที่ยวไปไม่ติดสถานที่เหมือนนกน้อยกางปีกราออกจากต้นไม้นี้บินไปสู่ต้นไม้โน้น ไม่อะไรเสียดายเศร้าใจเมื่อจำต้องจากกิ่งไม้กิ่งนั้นไป จึงได้ลาญาติโยมโยมบิดาและญาติโยมในหมู่บ้านหนองสองห้องเพื่อจาริกแสวงธรรมต่อไป